ไปเดินไป
มัน
มัน
มันซูมได้นี่หว่าแต่ว่านะ ต้อง ต้องทำวันนี้ได้ป่ะ
ได้มันก็เหมือนมันติ๊กอย่างเดียวนะ ติ๊กอย่างเดียวนะ อ๋อ
ตรงไหนถามมันหมดว่าไอ้
อ๋อ
ตรง ถ่ายถ่ายรูปเนี่ยถ่ายวิดีโอ ไหนตัวจำไม่ได้ถ่ายวิดีโอ
มีทุ่งผักตบชวาด้วยนู่น อืม เห็นไหม ผักตบ ดงผักตบชวา เห็นไหมทุกคน อันนี้คือ พื้นที่ใกล้
ไม่ได้เอาที่ใส่ไมค์มา
อยู่นี้
เป็นไมค์ที่เป็นฟองน้ำ
ไม่ได้เอามา
อันนั้นมันกันลมกันเสียงลมได้ อ๋อไอ้นู้นมันไมค์ที่ติดติดนี้ใช่ไหม
ติดคอใช่ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ที่ติดตรงนี้
เหมือนกับไมค์ที่ว่าอยู่ห่างๆก็คุยได้อะ อย่างนั้นก่อน ต้องถามให้หมดนะเนาะ ต้องซูมได้นะคือว่า
ซูมได้
เออ ซูมไม่ได้ต้อง ใช้โทรศัพท์
<laughs>
ใช่ไหม โทรศัพท์เครื่องเป็นหมื่นๆต้องดีกว่านี้